นะคะจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์สีแดงนะคะที่ติดปีก ใครสนใจปรึกษาเกี่ยวกับอาชีพนะคะในการต่อขนตาอยากจะเรียนต่อขนตาจิ้มไปนะคะที่ ลิงก์ที่เป็นชื่ออาจารย์โสภามาสเตอร์ โสภาสอนต่อขนตานะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะทุกคนเห็นชัดเจนเนาะ เนี่ยค่ะจิ้มลงไปเลยทาลงไปเลยค่ะ ทาลงไปทีละ ช่อนะคะทีละช่อทีละเส้นแล้วทาให้ฉ่ำนะคะกดเบาๆกดเบาๆนะคะกดให้เบามือ เนี่ยค่ะ อาจารย์ก็จะหลีกเลี่ยงไม่ให้โดนผิวของลูกค้านะคะ เพราะว่าการที่ผลิตภัณฑ์โดนผิวของลูกค้าจะเกิดอาการระคายเคืองได้ง่ายนะคะ เป็นครีมถอดเขาจะมีประสิทธิภาพในการละลายกาวนะคะ